คลิปนี้จะมาเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังเด้อ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาฟังก็ฟัง ไม่มีเวลาฟังก็ไม่ต้องฟัง ปัดทิ้งเลย มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนิดหน่อย ถ้าเป็นความรู้ก็กดติดตามไว้ ถ้าเป็นอะไรเรื่องไร้สาระก็ปัดทิ้งเลยก็ได้ ก็คือจะมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตตัวเองอะเนาะ คือหนึ่งขายของ ขายขนมบ้าบิ่นกับขนมฝักบัวเป็นอาชีพหลัก อาชีพที่สองก็คือขายออนไลน์ อาชีพที่สามก็คือคลิปเรียวนี่แหละ เพิ่งเริ่มทำ แล้วก็คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆแหละ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรดอก ทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ลงคลิปตะบันหันแหลกเลยเนาะ จริงก็หวังว่ายังมีรายได้จากคลิปเรียวเนี่ยเนาะ แต่ว่าก็จะมาเล่าให้ฟังว่า คือการทำคลิปเรียวเนาะ เพราะว่าปกติเห็นบางคนน่ะก็ใจร้อนเนาะ ว่าทำไม่สำเร็จอะไรประมาณนี้นะ แต่คิดว่าเวลาทำอะไรสักอย่างนึงอะ มันไม่มีที่จะสำเร็จง่ายๆดอก ว่าไหมล่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาทั้งนั้นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราเริ่มทีหลังเนาะ เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ใช่ไหมล่ะ บางคนนี่ที่เขาสำเร็จน่ะ คือเขาอาจจะทำมานานแล้ว แล้วมันถูกการ AI มันก็กำลังสนับสนุนอะไรประมาณนี้นะ หลังๆมาเองก็ต้องเข้าใจระบบเนาะว่าพอมันมีคนเริ่มทำเยอะมันก็จัง คืออาจจะช้าหน่อยอะไรประมาณนี้นะ แต่ด้วยความที่ว่าที่จะมาเล่านี่ฟังคือการขายของออนไลน์เนาะเพื่อนๆ ก็คือมันดีอย่างหนึ่งคือว่าเราอะมีเวลาอยู่บ้าน ทำงานอยู่บ้านอะไรประมาณนี้ไง แต่ถามว่าก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะ ไปขายในแอปดำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มันมีหลายแอปพลิเคชันนะที่ว่าเราจะเอาสินค้าอะไรไปขายน่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆ คือตั้งแต่โควิดมาฉันก็เริ่มมาเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์นี่แหละ มันก็มีหลายแอปพลิเคชันให้เราไปขายนะ เพราะว่าเพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะ ฉันก็ไม่ได้เก่งมากดอก แต่ว่าฉันก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะว่ามันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่มันมีรายได้เข้ามาทุกวันแหละ แต่ทำแล้วเองก็ต้องศึกษาและลงมือทำอยู่ตลอดๆอะเนาะ ปรับปรุงไปเรื่อยๆน่ะ มันก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆเนาะ แล้วถามว่าไปขายอะไร ไม่ต้องถามดอกว่าขายอะไร คืออย่างเพื่อนๆมีอะไรในตัวเนี่ย เพื่อนๆก็เอางัดมันออกมาเลย มันมีวิธีการขายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ขายเลียนแบบกันส่วนใหญ่บางทีเห็นเขาขายดีไปขายตามเขา มันไม่ใช่ดอก เองขายเองก็แบบ ถ้าเองมีของอะไรดีๆอยู่ในตัวของเราเองเนี่ย เหมือนฉันใช่ไหม ฉันขายบ้าบิ่นกับฝักบัวเนี่ย ฉันก็ขายแป้งบ้าบิ่นเอย แป้งฝักบัวอะไรประมาณเนี้ย อุปกรณ์อะไรจิปาถะอะไรประมาณนี้น่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมี สินค้าอะไรที่แบบว่าอย่างเพื่อนๆ อะไรดีล่ะ ยกตัวอย่างอะไรดี มีเพื่อนในเฟซอยู่คนนึงเนาะ เขาก็ขายแมงหรือเปล่า ขายตั๊กโตงอะเนาะ เออ นั่นแหละ เขาก็โพสต์เกี่ยวกับแมงนู่นนั่น ก็มีคนซื้อเขานะ เออ นั่นเด็ เองก็ใช้อาศัยความรู้ตรงนั้น หรือว่าสินค้าของเราเนี่ย ทำให้มันมีรายได้ตรงนี้ขึ้นมาเด่ เออ ถ้าแบบใครอยากกิน ใครสนใจ ใครอะไรอะ มีของขายในตัวเองน่ะ คือมันมีตลอดน่ะ แล้วเองก็คือทำคลิปในทำนองว่า เออ ถ้าอยากกินก็สั่งได้อะไรประมาณนี้เนาะ การทำคลิปเรียวนี่มันก็ดีนะ เพราะว่าบางทีบางคนที่เขาไม่มี เขาก็อาจจะซื้อกับเราได้อะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ ฉันว่าคลิปเรียวมันก็อาจจะมีส่งผลดีประมาณนี้นะ คือมันอาจจะขายของได้ด้วย หรือไม่ก็ทำคลิปไปเรื่อยๆ มันก็จะได้มีรายได้จากเฟซบุ๊ก จากคลิปในสตรีมอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ฉันว่านะ เวลาทำคลิปน่ะ บางทีถ้าไม่มีคลิปอะไรลงเนี่ย ก็ถ่ายยาวๆ แล้วก็มาอัดเอาเหมือนฉันนี่น่ะ บางทีฉันก็ไม่มีเวลาถ่ายดอกไง ฉันก็อัดๆ ไว้แล้วฉันก็มาถ่ายเนาะ ใช่ไหมล่ะ คลิปนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆ ฟังแค่นี้แหละ ยังไงก็เอาไปคิดดูเด้อ เพราะว่าบางทีการทำคลิปเรียวน่ะ จะให้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย มันคงใช้เวลาเนาะ เราเองก็อาศัยว่าแอบแฝงในการขายสินค้าเราไปด้วยอะไรประมาณนี้นะเนาะ เพื่อนๆ เนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อ สู้ๆ ไปด้วยกันเด้อ มีอะไรก็งัดออกมาขาย เผื่อบางทีเราไม่ค่อยเจอสินค้าในตัวเอง หรืออาจจะไปเจอกับเพื่อนอะไรประมาณนี้เนาะ สู้ๆ เด้อ เพื่อนๆ เด้อ